สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน มาลงท่งลงท่าอีกแล้วเด้อจ้า มาแต่เช้าเหมือนเดิม พี่น้อง เมื่อวานลูกสาวไปทำธุระนะจ้าเนาะ วันนี้ลุยต่อ พี่น้อง มองบรรยากาศเนาะ โอ้ย ตาทองย่างก็พุ่นล่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้า ไป พี่น้อง ยายกับตาเฮ็ดหยังก็เบิ่งตากับยายแหน่เด้อจ้าเด้อ โอ้ย โอ้ ตะเว็นขึ้น เสียงนกเสียงกาฮ้อง เป็นตาแซวเลยพี่น้อง ไป ตาทองย่างไปฮอดพุ่น ไปหมดละ มึงเดียว บรรยากาศก่อนสิหานะจ้าเนาะ ให้ตาย่างไปก่อน เปิดเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศ ตะเว็นขึ้นอย่างสวยเลย งัวควายเขาก็ออกแล้วจ้ะพี่น้อง วิถีชีวิตชาวนา บู๊ หมอกก็มี เห็นบ่พี่น้อง เป็นไงตา มันหก โอ้
เกิดมาหายเลย
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ตัวใหญ่ปานใดดอก
เฮ้ย หาย ตา
สวัสดีครับ
เขาว่าแล้วเนาะ
แล้วสิหมานบ่หมาน โอ้ ไปตากับยายไปเลย มื้อนี้ เฮ้อ มาบ่ได้ก็แต่เขาไถ
วันนี้ ปีนี้เขาไถไว้ ไอ้ตา ได้บ่ เป็นจังได
ไห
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 หลุด
นี่
หายจ่อยพี่น้อง หลุดดิ
เส้นเขามา
<laughs> หายอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ ไวขนาดเลยพี่น้อง
ตัวแรกแหกหมาน
พี่น้อง
ตัวแรกแหกหมาน ปู ปู โอ้ งามเลย
บ่มี
ปูงามเนาะ เขียด นี่ ตัวสอง ไอ้กบติ ป๊าด ปูตัวใหญ่ค่ะ เป็น แม่ หาอีกอะ
เขาวางนี่ ออกจากหุ่น โอ้
ตัวใดบ่ได้ละตาเอ้ย ตาทอง
พอแล้วพี่น้อง
พอแล้ว หมานๆ เลย โอ้ ตะเว็นสวย เห็นบ่ นี่ เป็นหยังตาทอง
น่ะ มันบ่เห็น
มันบ่ดิ้นน่ะ
มันบ่เห็นปู
บ่เห็นปู โอ้ย ขุดมาบ่อย่างเลิก
ปูเห็นบ่
บ่ เอา มีปูก็ปูแล้วตาทองเอ้ย ป๊าด ตัวอย่างใหญ่เลย
ตัวแม่ เอ้า
สาวมวนไปหา
เจ้า
เบ้ย
นี่ตัวแม่คังๆ เลย เอ้า
ตาทอง
มีแต่ตัวแม่เลยพี่น้อง
มีแต่ตัวแม่ สาวมาหาเขียทางนี้ ได้เขียก็ก้นปูแล้วตาทองบัดนี้ เอ้ย ใหญ่ อ๋อ เบิ่งเด้อ ตัวผู้นะ บาด เป็นหยังตา ตกใจหมด วันนี้มีกบ
เป็นกบ ขากบ
ทอง อู้ย เต่าอีกล่ะ
เข้าง่ายเลยพี่น้อง
อ๋อ ตัวยังไง อ๋อ พี่น้อง พออีกล่ะ ตกใจเนอะ มันยังงู
บ่มีหนองน้ำเลย
เนาะ นู่นนี่บ่มีหนองน้ำ ไปปล่อยไสล่ะ
เอาปล่อยใส่คุ
ไปใส่คุกันติ เขาไปปล่อยอยู่
ปล่อยหนอง จ้ะ พูดปล่อยหนอง
นะ เต่า อ๋อ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเลย
40 บ่ 4 ขากะ 4 401
เต่าเขาเอิ้นว่าหยัง เต่าบ่
<laughs> บ่ฮู้เลย โอ้ล่ะพี่น้อง ไป ไปทางพุ่นต่อ ได้ปูผู้อีกล่ะ กะปูบ่ อ๋อ โอ้ย มันมาแล้วตาทอง หมานกะปู ลูกสาวก็หาเลาะเปิดเพื่อหมานนะพี่น้องเนาะ เห็นก้นกะปูอยู่เมื่อกี้ หมานอีกล่ะ
มื้อนี้หมานสามโตเด้อพี่น้องเด้อ สามสี่โตนี่
ตัวอย่างใหญ่เลย
ตัวใหญ่
ปาด
บ่ใหญ่ เขาตัวนี้คือบ่เนาะ คือเขาตัวผี เห็นบ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆ งามๆ เด้อพี่น้องเด้อ เปิด แทกเข้าไปพี่น้องเด้อ โอ้ย ตูดปูดเลย ป๊าด พี่น้องตัวนี้แหม
ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่ล่าสุด น้อยเขียดบักใหญ่เลย
นะ
นี่ มันเห็นบ่
เนี่ยก็ไปเห็น ท้องอะไรอีกล่ะ
นี่พี่น้อง อุ้ย จับเหี่ยวแตกจากเลย
เหี่ยวแตกเลย
ว่าได้ไงมัน
ท้องคนปู แดดออกฮ้อนแฮงนะพี่น้อง หาอีกสักพักได้พาตากลับบ้าน หาขายลอตเตอรี่ต่อพี่น้อง ออกแต่เช้าลูกสาวก็จะไปหาขายลอตเตอรี่ต่อเด้อจ้าเด้อ พาตามาแต่เช้า ยายก็บ่ทันอยากให้ออกเด้อจ้าเด้อ บ่ทันอยากให้ออกทำมาหากิน เพราะว่าตากับยายลาวบ่ค่อยม่วนในท้องในไส้ลาว คือบ่ได้อยากมาคือเก่า แต่ก็บ่อยากให้มา มาแล้วก็ไปเจ็บ พี่น้องเอ้ย มีหยังตา มีหยัง มีหยัง ป๊าด
อยู่นำฮูพี่น้องนะ
อยู่นำฮูสองโต มีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้
ไปหนอกขวดรถ คุบทันพอดีเลยพี่น้อง เอาทันละเซ็ตเลยบ่ได้ ใส่กระช่างให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ป๊าด ได้เทิงกะปู ได้เทิงเต่า กบคัก
ๆ บ่กบกะปูแหล้วพี่น้อง สองอย่าง
แต่ฮ้องว่าบ่กบกับกะปูแหละพุ่นนะ ลุ้นเลยพี่น้อง เออ
ปูเถิกบ่ซั่งสิ
ปูเถิกแท้ๆ ตา
จัก แม่นบ่เห็น มืดเว้ย มืดตา
บ่ทันฮอดอยู่
มืดตาเว้ย
นั่นละ ฮอดยัง
โอ้ย ว่าแต่บ่ายถืกกบ
แม่นบ่
มาได้แต่บ่ายถืกปู
โอ้
ถ้วยบ่ผิดเลย
ตัวแม่ ตัวผู้
เออ <laughs> คันฮูกว้าง
อ๋อ ตัวฮูกว้าง
ๆ ตัวผู้
พี่น้อง
ไม้เอาไว้นี่เนาะ
ได้เวลาแล้ว ป๊าด พี่น้อง หมานอยู่ หมานอยู่เด้อจ้าเด้อ ได้พอป่นอยู่
โอ้ แล้วพอกินพออยากอยู่ตัวนี้
นี่กะปูก็ได้
โอ้
ปูกะเต่า ไปปล่อยให้เพิ่น ไป ก็สิขอจบคลิปเด้อจ้า มาหาเขียดหากบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายด้วยดีเสมอมา จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง
ถ้าลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง โปรดติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า
นี่พี่น้อง เห็นไหม
จบคลิปก็ย่าง พาย่างกลับเฮือนพี่น้อง บู๊ ถือสิฮอดรถคือเก่าแหละจ้า โอ้ ตาทองว่าไปปล่อยเต่า ปล่อยโรคปล่อยภัย ให้ไปกับน้ำ อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้อยู่ดีมีแฮงแล้ววะ ไป พี่น้อง ไปปล่อยเต่า
เต่ามาตัวเดียว
เอ้า หยิบเอา
จับเอา
หันหัวให้ถืกตาทอง
เต่าลงน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
บ่ไปเอาไผ่สู่ดาก ไป เต่าบ่ไปเอาไผ่สู่ดากไป
ไปแล้ว
แล้วพี่น้อง ให้หายเคราะห์หายโรคหายภัย ให้อยู่ดีมีแฮง
ตาทองล้างมือเลย
ล้างมือก่อนพี่น้อง
เด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะอีกครั้งค่ะ จุ๊บจุ๊บ
ไปพี่น้องไป
ไป กลับบ้าน